สวัสดีครับ สอนการใช้งานเบื้องต้นนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น Yashicaflex นะครับ โมเดล A นะฮะ จริงๆแล้วตัว Yashicaflex เนี่ยมันมีค่อนข้างหลายหลายรุ่นนะครับ อืม ก็จริงๆมันการทำงานมันอ่ะก็จะคล้ายๆกันแทบจะทั้งหมดนะครับ จะต่างกันแค่พวก อ่า speed shutter ตัวนับฟิล์ม ตัวขึ้นฟิล์ม ตัวดู ตัวดูนับฟิล์มนะครับ บางตัวก็อยู่ตรงนี้นะฮะ บางตัวก็อาจจะเป็นอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นแบบ ช่องแดงๆนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ตัว sync flash อะไรอย่างนี้นะ บางทีก็อาจบางตัวบางรุ่นนะครับ ก็อาจจะอยู่ด้านหน้านะฮะแต่โดยรวมเนี่ยการทำงานเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ รูปทรงเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดนะฮะ เลนส์เนี่ยก็ระยะเดียวกันหมดนะครับ จะมีเป็นบางรุ่นนะที่ระยะ เจ็ดสิบห้า นะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยมันจะระยะ แปดสิบ มิลนะครับ แล้วก็ เอฟ สามจุดห้า นะครับ ก็ Yashica เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเป็นมือใหม่นะ อาจจะต้องฝึกกันหน่อยนะครับ ฝึก การใช้งานกันหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยาก ขนาดนั้นนะฮะ เป็นกล้องแมนนวลนะครับ เป็น medium format นะฮะ ใช้ฟิล์มเนี่ยขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ เป็นฟิล์มแบบนี้นะครับ ฟิล์ม หนึ่งร้อยยี่สิบ จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นฟิล์มที่ผมเพิ่งถ่ายมานะครับ เพิ่งถ่ายเสร็จนะครับนี่อันนี้ฟิล์ม หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้ฟิล์ม สามสิบห้า หรือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ฟิล์ม หนึ่งร้อยยี่สิบ มันก็ก็จะค่อนข้างใหญ่กว่านะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ก็การทำงานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะฮะ ก็ปรับ อันนี้เป็นตัว ขึ้นชัตเตอร์นะครับ อันนี้เป็นตัวลั่นชัตเตอร์ตรงนี้ด้านล่างนะครับ ก็แค่เลื่อนนะครับปึ๊บ อันนี้ผมเปิดชัตเตอร์ B ไว้นะครับชัตเตอร์ B เนี่ยก็คือแบบว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากใช้ speed ที่ต่ำมากๆลงไปนะครับ อาจจะต้องใช้ตัวลั่นชัตเตอร์ด้วยนะ แล้วก็ตัว ขาตั้งกล้องนะครับ ถ้า speed ต่ำๆนะ ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ลงไปเนี่ย อ่า มันอาจจะทำให้ ถ้าเราถือถ่ายเนี่ย หรือว่าไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องเนี่ย อาจจะทำให้มือเราสั่นนะครับ ภาพอาจจะเบลอได้นะครับชัตเตอร์ B เนี่ยมันก็ จะเปิดค้างไว้แบบนี้จนกว่าผมจะปล่อย ตัวปุ่มชัตเตอร์นะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ speed ชัตเตอร์สิบนะครับ มันก็จะช้านะครับ เดี๋ยวกดให้ดู ปึ๊บ นี่เห็นปะมันก็จะช้านะครับ ก็ไล่ขึ้นไปนะครับ สองร้อยนี่ก็จะไวนะครับ จะค่อนข้างไวนะ นี่ มันก็จะไวนะครับ ปึ๊บ สังเกตดูด้านในนะครับ นี่ มันก็จะปึ๊บปึ๊บนะครับ ไวนะ โอเค วิธีการตั้งก็ แค่หมุนวงแหวนนี้นะครับ หมุนไปตรงตัวเลขแค่นั้นเอง อ่า แค่นี้เอง ง่ายๆนะครับ โอเค ถัดมาตรงนี้นะครับ เป็นตัว ตั้งค่า F นะครับ หรือว่ารูรับแสงนะ ก็กว้างสุดอยู่ที่ สามจุดห้า นะครับ แล้วก็แคบสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง นะ ผมว่า ยี่สิบสอง เนี่ย ผมว่ามันแคบ ค่อนข้างแคบเกินไปนะครับ อ่า ถ้าสมมุติว่า อยากถ่ายแบบ street หรือว่าถ่ายวิวนะ ผมแนะนำให้ใช้ เอฟ สิบหก นะครับ เอฟ สิบหก หรือว่าถ้าเกิดใครแบบว่าเป็นสาย street นะ ก็ใช้ เอฟ สิบหก นะครับ ก็ค่อนข้างง่ายนะ แทบจะไม่ต้องโฟกัสเลยด้วยซ้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าแบบถ่าย portrait แบบอยากได้แบบหน้าชัดหลังเบลอก็ สามจุดห้า นะครับ เอฟ สี่ ก็ได้นะ ห้าจุดหก นี่ก็ได้นะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ โอเค ถัดมาตรงนี้ เป็นตัวโฟกัสนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับตัวโฟกัส วิธีการโฟกัสก็คือมองในช่องมองด้านบนนี้ ด้านบนนี้นะครับ ก็ดูตรงนี้ แล้วก็หมุนโฟกัสตรงนี้นะครับ พอภาพมันชัดเนี่ยเราก็กดถ่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการความแม่นยำอย่างเงี้ย เราก็ใช้แว่นขยายที่อยู่ด้านในนี้ได้นะครับ ดันออกมานะครับ ก็จะมีแว่นขยาย ก็ดูเข้าไปนะครับ แล้วก็ พอจัดองค์ประกอบอะไรเสร็จปุ๊บก็ หมุนโฟกัสเสร็จขึ้นชัตเตอร์กดถ่ายแค่นั้นเอง ง่ายๆนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดห้องฟิล์มให้ดูนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือตัวนับฟิล์มนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ฟิล์มทุกครั้งนะครับ ทำให้มันเป็นตัว S ก่อนนะ นี่ตัว S ตรงเห็นเห็นไหมตรงนี้เป็นตัว S นะครับ วิธีการทำก็คือกดตรงนี้ค้างไว้ แล้วก็กดเลื่อนตรงนี้นะครับ เลื่อนลงไปนะครับ มันก็จะเป็นตัว S แบบนี้นะฮะ อ่า โอเค เปิดห้องฟิล์มให้ดูนะครับ เปิดห้องฟิล์มก็ด้านล่างนี้นะครับ เลื่อน เปิด ห้องฟิล์มก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ได้ฟิล์มมาใหม่ เอ่อ เดี๋ยวผม ไม่มีฟิล์มใส่ให้ดูนะ ถ้าสมมติว่าเนี่ยเราได้ฟิล์มมาใหม่นะครับ ซื้อฟิล์มมาปุ๊บมันเป็นแบบนี้นะครับ จะเห็นว่ามีแกนตรงนี้อยู่นะ ให้เราเอาแกนนี้ออก แล้วก็เอาแกนเนี้ย ไปใส่ด้านบนนะครับ ยกอันนี้ขึ้นนะครับ ใส่ด้านบนนะฮะ ใส่ให้มันเข้าล็อกมันนะฮะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาฟิล์มใหม่เนี่ยใส่ด้านท้ายนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ หมุนล็อกให้แน่นนะครับ หมุนล็อก ให้มันเข้าร่องนะครับ แบบนี้ แล้วก็ดึงไอ้กระดาษเนี่ย มาใส่ด้านบนนี้นะฮะ แต่ตอนนี้ผมไม่มีฟิล์มใส่ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นฟิล์มที่ผมใช้แล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดผมใส่เนี่ยมันก็จะเสียเลยนะฮะ จริงๆแล้วมันไม่มีฟิล์ม test ให้ดูนะครับ อ่า ก็ไม่ยากก็ซื้อได้ฟิล์มมาใหม่ปุ๊บก็ใส่ด้านล่างนะครับ ก็เอาขึ้นข้างบนนะฮะ แต่จริงๆแล้วไอ้ คลิปที่ผมสอนใส่ฟิล์มกล้องหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยกล้องฟิล์มหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย มีคลิปที่แล้วนะครับ อ่าที่เป็นยาชิก้าเหมือนกันนะครับอ่าอันนั้นผมจะใส่ฟิล์มให้ดูด้วยนะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับ อ่ะประมาณนี้ ก็ไม่ยากนะครับเสร็จแล้วก็ปิดฝานะฮะ หมุนล็อกให้แน่นนะครับ ทีนี้ก็มาดูตรงนี้นะฮะ ตัวนับฟิล์มเนี่ย เวลาเราขึ้นฟิล์มเนี่ยก็หมุนไปเรื่อยนะครับ หมุนไปเรื่อยนะ จนกว่ามันจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ นี่ เห็นไหม มันก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับตรงนี้ เลขหนึ่งเนี่ยก็คือภาพที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นชัตเตอร์นะครับ โฟกัสอะไรเสร็จจัดองค์ประกอบเสร็จขึ้นชัตเตอร์กดถ่ายนะครับ ปึ๊บ อ่าพอจะไปภาพที่สองเนี่ยก็กดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็หมุน มันก็จะเป็นภาพที่สองนะครับ ภาพที่สามก็เหมือนเดิมนะครับก็กดเข้าไปนะครับก็หมุนนะครับ อืมก็เป็นภาพที่สามนะครับก็เหมือนเดิมนะครับกดไป แล้วก็หมุนนะครับ อ่า ก็เหมือนเดิมกดไปนะครับก็หมุนนะครับเป็นภาพที่สี่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าประมาณนี้ อ่าไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนจนกว่ามันจะเป็นเลขสิบสองนะครับ อันนี้เป็นเลขอะไรแปดนะครับ ก็ จริงๆแล้วไอ้ตัว Yashicaflex เนี่ยมันสามารถถ่ายภาพซ้อนได้ด้วยนะครับก็ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเป็นภาพที่เก้าอยู่เนี่ยขึ้นชัตเตอร์จัดองค์ประกอบอะไรเสร็จปุ๊บกดถ่ายนะครับปุ๊บ ถ้าเรายังไม่ขึ้นฟิล์มเนี่ย ไปภาพที่เก้าเนี่ย เราสามารถ ถ่ายภาพซ้อนได้นะครับก็คือขึ้นชัตเตอร์อีกครั้งนะครับแล้วก็ กดชัตเตอร์นะครับ แบบนี้แค่นั้นเอง แล้วก็ไปภาพที่เก้านะครับ ภาพที่สิบนะครับไม่ใช่ภาพที่เก้านะ อ่าอีกสองรูปนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับพอหมุนจนผ่านเลขสิบสองไปเนี่ยมันจะเป็นกลมๆแบบนี้นะฮะเห็นไหม อันนี้คือหมดม้วนนะครับมันก็หมุนไปเรื่อยนะครับหมุนไปเรื่อยนะครับจนกว่ามันจะฟรีนะถ้ามันยังมีฟิล์มอยู่เนี่ยมันจะแบบออกหนืดๆนะครับมันจะหนืดๆหน่อยๆนะฮะ ก็หมุนไปเรื่อยนะครับ พอมันฟรีเราก็เปิดฝาหลังเอาฟิล์มออกเอาไปล้างนะครับ แค่นั้นเอง อ่ะทีนี้มาดูตรงนับฟิล์มนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นคลิปนะครับ ว่าทำให้มันเป็นตัว S ก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่ฟิล์มนะ เนี่ยทีนี้มันเป็นตัวกลมๆอยู่นะครับ วิธีการทำให้เป็นตัว S ก็คือกดตรงนี้ กดค้างนะครับ กดค้างไป แล้วก็ กดตรงนี้กดลงนะครับ เนี่ย อ่ะ มันก็จะเป็นตัว S นะครับ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะคร่าวๆนะอ่ะแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นตัวเสียบแฟลชนะครับ แล้วก็ sync แฟลชอยู่ตรงนี้นะฮะอ่า ก็ประมาณนี้นะครับ การใช้งาน Yashicaflex นะครับ ก็กล้อง Medium Format นะ ถ้าใครแบบว่า กำลังหากล้อง Medium Format อยู่อย่างเงี้ย ราคาแบบไม่แพงมากอย่างเงี้ยนะ ผมแนะนำพวก Yashica นะครับ ก็เป็นค่อนข้างมาตรฐานนะครับอ่า ถ้าสมมุติว่าเราเบื่ออย่างเงี้ย เบื่อขี้เกียจใช้ละ เราก็สามารถตั้งโชว์ได้นะครับ เพราะว่าดูรูปลักษณ์เนี่ยมันค่อนข้างแบบ วินเทจครับ แล้วก็ พวก Yashicaflex เนี่ย พวกอ่า twin lens แบบเนี้ย จะค่อนข้างได้มุมมองการถ่ายรูปที่ค่อนข้างแปลกนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราสะพายไปนะ ตรงเนี้ยมันจะอยู่ระดับประมาณเอวนะครับ เราก็จะได้มุมมองที่แบบว่าแปลกๆอ่ะ กล้อง เอส แอล อาร์ ทั่วไปมันต้องยกขึ้นมาแนบตาใช่ไหม แต่เนี้ยมันก็มองด้านบนนี้ได้เลยนะครับ เปิดฝาก็มองด้านบนนะครับ มันก็จะได้มุมมองแบบแปลกๆนะ เวลาแบบว่าเอาไปถ่าย street เนี่ยจะค่อนข้างสนุกนะครับ บางคนเงี้ยมันเขาอาจจะไม่เคยเห็นกล้องประเภทนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ มันก็จะเป็นแบบที่น่าตื่นตาตื่นใจนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะครับ โอเคฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เออ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ กล้องตัวนี้เป็นเป็นกล้อง medium format นะ เป็นแมนนวลล้วนนะครับ ก็จะไม่มีวัดแสงนะ ก็แต่จริงๆเราก็ใช้วัดแสงในมือถือหรือว่ากด Sunny สิบหก แทนก็ได้นะครับ อ่า ถ้าเป็นมือใหม่อาจจะค่อนข้างงงนิดนึงในช่วงแรกนะครับ แต่ถ้าฝึกบ่อยๆนะมันก็จะชำนาญนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครสนใจกล้องฟิล์มเนี่ยก็เข้าไปดูใน IG ได้นะ ใน IG ก็จะมีกล้องฟิล์มค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็คลิปสอนด้วยนะครับ มีอะไรก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ โอเคฮะ ขอบคุณครับ